ในวันนี้เราจะมาดูกันนะครับถึงวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นข้อมูลในเชิงคุณภาพ ซึ่งวิธีการในการวิเคราะห์เนี่ยมันก็มีหลายวิธีด้วยกันนะฮะ มีประมาณ 6 วิธีนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะลองดูวิธีแรกกันก่อนนะครับว่ามีวิธีอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ในการวิเคราะห์ได้เนาะอันแรกสุดที่ได้คุยกันวันนี้นะเราเรียกมันง่ายๆว่า thematic analysis นะครับมี content analysis มี grounded analysis หรือ grounded theory discourse analysis narrative นะครับแล้วก็มี phenomenology นะครับหรือ heuristic analysis นะเราเริ่มจาก thematic ก่อนนะมันคือการวิเคราะห์ที่ เป็นการดู basic common idea นะทั้งหลายแหล่นะครับที่เกิดขึ้นว่าเราได้ความรู้อะไร เราได้หมวดหมู่อะไรบ้าง เราจะบอกว่ามันจะเป็นเรื่องของ foundation method for qualitative data analysis นั่นเองนะครับ ขั้นตอนในการทำเนี่ยมีประมาณ 6 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ว่าต้องทำอะไร อันแรกสุดนะครับ หลังจากที่ฟังเทปแกะออกมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องอ่านนะ อ่านข้อมูลจนเข้าใจจนคุ้นชินกับมันเนาะเสร็จแล้วพอเข้าใจปุ๊บเราก็เริ่มที่จะทำโค้ดอย่างที่สาธิตในคลาสมันเนี้ยนะครับเมื่อได้โค้ดแล้วนะครับ ก็เอาโค้ดเนี่ยมาแบ่งให้เป็นหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เอากลุ่มโค้ดเหล่านั้นมาสร้างให้เป็นธีมนะครับ แล้วก็ review themes แล้วก็ define มันนะครับ ตัวอย่างเช่นเราต้องการจะศึกษารูปแบบของผู้เรียนในห้องเรียนใช่ปะเราก็ถามแล้วก็บอกว่าวิธีการมันเป็นยังไง ไอ้กลุ่มคำที่พบเนี่ยอาจจะเป็นเรียนด้วยความ active willing ตั้งใจเรียน accountability motivated มีความตั้งใจมีความมีพลังใจทำนองนี้นะฮะธีมที่เราก็อธิบายได้ว่าเนี่ยคือลักษณะของผู้เรียนในคลาสนะครับ
อันนี้จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการทำ discourse ขออภัยเป็นการทำ thematic analysis หรือการหาธีมนะฮะ คือก็จะเป็นสคริปต์ที่อย่างที่แสดงเห็นในคลาสว่า อาจารย์ได้ไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการในสายอาหารมานะครับที่ต่างจังหวัด แล้วก็เอาข้อมูลมาโดยที่วัตถุประสงค์ในการถามเนี่ยเราก็ต้องการจะดูอะไร บ้าง เช่นหนึ่งเราต้องการจะดูนะว่า สิ่งที่เป็นเรียกว่า motivation แรงบันดาลใจให้ผู้ประกอบการคนนี้ไม่เป็นผู้ประกอบการหันมาทำอาชีพผู้ประกอบการคืออะไร อันที่ 2 ก็คือหัวใจหลักของงานเนี่ยเราต้องการจะดูว่าการฝึกอบรม ผู้ประกอบการในเชิงวิชาชีพเนี่ยต้องการอะไรบ้างที่มีเฉพาะทางหรืออะไรที่ทำให้ผู้ประกอบการหญิงในบางกลุ่ม สาขาอาชีพเนี่ย ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นในประเด็นของ เรื่องของเขาเนี่ยใน paragraph แรกเนี่ยจะเห็นนะว่าสมมุติเราตั้งใจจะหา สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น motivation ในการเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมครับมันเป็นสิ่งแรกทำอะไรเรียนอะไรเขาให้เขาเล่าเรื่องใช่ไหมครับ ถ้าอ่านไปเนี่ยก็จะพบว่า ถ้าเราเอาทฤษฎีมาจับไปก่อนเนอะเราจะเห็นนะว่าการเป็นผู้ประกอบการมันมีได้หลายสาเหตุเขาแบ่งเป็นเพราะมองเห็นโอกาส และอันที่สองก็เป็นเพราะ ไม่มีทางอื่นที่ต้องทำอาชีพแล้วเนอะ อ่ะ เรามาเห็นว่าเขาเป็นมันมีจุดเริ่มต้นคือเขาห่วงแม่เรียนจบแล้วใช่ไหมแต่เขาไม่อยากไปทำงานเขาอยากไปทำงานในกรุงเทพแต่เป็นห่วงแม่ เราก็มองว่านี่เป็นแบบในเรื่องของครอบครัวนะเราใช้สีเหลืองไปก่อนนะครับ พอหนูเลิกพ่อหนูก็เลิกกับแม่ไปนานแล้วเสร็จแล้วก็ถามตัวเองเอาไงดีไปสมัครงานไปทำงานก็ไม่ตรงมากนักใช่ไหมครับทำงานพวกสายการผลิตสายงานไม่ตรงนี่ก็จะเป็นสายอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนงานใช่ไหมครับเมื่อกี้ถ้าสีเหลืองเป็นเรื่องของ ครอบครัวใช่ปะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสีอื่นที่ บ่งบอก ความแตกต่างเนอะอันนี้จะเป็นเรื่องของตัวงานในอดีตก็เป็นสีเขียวแล้วกันนะ รู้สึกเบื่อเห็นความรู้สึกว่า งานมันไม่ fit in กับเราอย่างเงี้ย ทำมาสัก2 ปีแล้วรู้สึกเบื่อนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวเป็นธีมเดียวกันเนาะต่อมาเขาก็บอกว่าเขามาทำงานโรงแรมมาทำสายอาหารเริ่มจากงานมาทำครัว อ่ะนี่ก็รู้สึก นี่นะเนี่ยนี่นะเราให้เป็นสี เขียวเหมือนกันนะครับ นะครับ มีเงินเยอะขึ้น มีเงินเยอะเก็บเงินได้เยอะเห็นไหม อันนี้อาจจะเป็นสถานะทางเศรษฐกิจและเราต้องเปลี่ยนนะ เอาเป็นสี อะไรดีสีม่วงก็ได้อ่ะ ลาออกมันลงทุนไม่เยอะนะครับมันลงทุนไม่เยอะ เป็นเรื่องทางด้านการเงินเนอะ อ่ะทีนี้นะฮะเราสมมุติเรา แบ่งได้3ธีมหลักๆอันดับแรกก่อนเนอะเราก็จะเรียกมันอย่างธีมเนี้ยเป็นโค้ดก่อนนะฮะ อาจจะมีการสมมุติเราทำตารางตรงนี้แล้วเป็นที่เห็นในคลาสนะครับเราอาจจะทำเป็นตารางก่อน สองอันละกันเนอะอันแรกก็คือคำข้อมูลนะ ข้อมูล อันที่สองก็จะเป็น รหัสหรือโค้ดนะครับ รหัส และอันที่สามก็จะเป็น ธีมนะครับ ธีมภาษาไทยว่าแก่นเนาะแต่ว่าเอาภาษาอังกฤษดีกว่าพอฟังแล้วเข้าใจมากกว่าเนาะ ธีม นะครับข้อมูลในกลุ่มแรกเนี่ยหนูก็ห่วงแม่เพราะอะไรเงี้ยเราเอามันเป็น copy เนาะมาตรงนี้ณตอนนี้เรายังไม่เห็นข้อมูลด้านอื่นที่เป็น เรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวนะฮะแต่เห็นเพียงอันเดียวนั้น so far paste ก่อนนะ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยเนาะ มันเป็นเกี่ยวข้องกับงานทั้งนั้นเลยอะประเด็นความ copy เบื่องาน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะต่อมาเก็บเงินได้เยอะ นะ เก็บเงินได้เยอะอุ้ย ไม่ต้องมาเยอะมากขนาดนี้ <laughs> โอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลงทุนไม่เยอะใช่ไหมยังเป็นเรื่องของเงินอยู่ เห็นไหมฮะจากข้อมูลที่เราได้เนี่ยคือมันจะมีคำหรือวลีหลายๆอันที่มันมีความสัมพันธ์สอดคล้องกันแล้วก็จัดมันไปอยู่ในกลุ่มของชุดข้อมูลชุดเดียวกันใช่ปะเสร็จแล้วก็ รหัสของมันเกี่ยวข้องกับ เงิน เท่านั้นใช่ไหมครับ <laughs> ไทยนะเงิน แล้วก็ตามด้วย งานในอดีต ซึ่งมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหมอันนี้เราก็มาร์กไว้ได้ว่ามีทั้งเพราะเนื่องจากมันตรง มีทำให้เกิดเงินในการลงทุนได้กับอันนี้ไม่ตรงเลยรหัสครอบครัว แล้วเราก็จะเรียกสิ่งนี้เป็นธีมรวมกันนะครับว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยว merge cell กัน เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า motivating factor ครับ สาเหตุ ในการเป็นผู้ประกอบการ ดังนั้นธีมแรกของเราที่เจอเนี่ยก็คือสาเหตุในการเป็นผู้ประกอบการใช่ป่ะซึ่งเราบอกได้ว่าสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเลือกเป็นผู้ประกอบการในกรณีนี้ในเคสเนี้ยมันมีรหัสที่บ่งบอกก็คือครอบครัวความเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องของงานในอดีตแล้วก็ปัจจัยทางด้านเงินทองซึ่งข้อมูลก็บอกเรานี่นะฮะนี่การสร้างธีมแบบง่ายๆเลยนะสามารถใช้เป็นตัวอย่างได้นะครับ